สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้นอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องสีค่ะ Unit ทรี Color จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนบอกและสะกดคำศัพท์ที่เป็นชื่อสี่สี ได้แก่ red blue green yellow ใช้คำสั่งง่ายๆ สั่งให้ผู้อื่นระบุสิ่งที่มีสีใดสีหนึ่ง ตามแบบที่ได้ฟังได้ค่ะเราจะมาฝึกการอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆอ่านตามเลยค่ะ
Track fifteen. Let's read.
Can you read?
Red, blue, green, yellow.
Red, red, red. A red rat. Show me a red rat. Here it is, here it is.
Blue, blue, blue. A blue bird. Show me a blue bird. Here it is. Here it is.
Green, green, green. A green gun. Point to the green gun. That's the green gun.
Yellow, yellow, yellow. A yellow yo-yo. Point to the yellow yo-yo. That's the yellow yo-yo.
เก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ มาอ่านคำศัพท์ตามคุณครูในหน้า แปดสิบสาม กันเลยค่ะ อ่านตามไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ Blue สีน้ำเงิน Red สีแดง Yellow สีเหลือง Green สีเขียว Apple Apple Bird นก Club แก้วกาแฟ Umbrella ร่ม Fish ปลา Van รถตู้ Cat แมว Tree ต้นไม้ เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับในหน้านี้นะคะ เขาให้โยงเส้นจับคู่ภาพกับสี พร้อมทั้งระบายสีภาพ นะคะ เอาละค่ะ คุณครูยกตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้าเด็กๆโยงเส้น แอปเปิลมาหาสีแดง หมายความว่าเด็กๆจะต้องระบายสีแอปเปิลสีแดงนะคะ หรือเด็กๆ โยงเส้นปลานะคะ fish ไปหา blue สีน้ำเงิน เด็กๆก็ต้องระบายปลาเป็นสีน้ำเงินค่ะ สำหรับในหน้านี้นะคะ คุณครูให้อิสระในการโยงเส้นนะคะ ถ้าเด็กๆโยงเส้นไปหาสีอะไรนะคะ ก็จะต้องระบายภาพด้วยสีนั้นนะคะ โอเคไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เราจะไปหน้าต่อไปกันเลยค่ะเราจะมาดูแบบฝึกหัดในหน้า แปดสิบสี่ ไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนนำอักษรที่กำหนดให้เขียนเติมลงในสี่เหลี่ยม ให้เป็นคำศัพท์ที่สมบูรณ์อีกครั้งนะคะ ให้นักเรียนนำตัวอักษรที่กำหนดให้เขียนเติมลงในสี่เหลี่ยมให้เป็นคำศัพท์ที่สมบูรณ์ เขาจะมีตัวอักษรมาให้เด็กๆนะคะ คือตัว D G P A B Q ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ นำตัวอักษรในถุงตรงนี้นะคะ มาเติมในสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เป็นคำศัพท์ตรงตามภาพนะคะ ให้สมบูรณ์ค่ะ เห็นไหมคะ ที่หายไปเนาะ เติมให้สมบูรณ์ อ่ะ เรามาดู ภาพแรกเลยนะคะ คือ pen ปากกา ใช่ไหมคะ กับ egg ไข่นั่นเอง ตอนนี้เด็กๆมาดูนะคะว่า เอ๊ะ เราเติมตัวอะไรไปดีนะ ตัวอักษรที่เด็กๆเติมไปจะต้องเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยใช่แล้วค่ะ P E N pen ปากกา เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ P E N pen ปากกาค่ะ ต่อไป E double G A ไข่ E double G A ไข่ เอาละค่ะ ต่อไปมาดูคำศัพท์ต่อไปกันนะคะ B ผึ้ง ทีนี้อะไรคะ A ไข่นะคะ เขาให้ตัว E มาสองตัวนะคะ แนวตั้งและแนวนอน เรามาดูกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ B double E B ผึ้ง แน่นอนนะคะ E double G egg ไข่ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ มาดูตัวต่อไปนะคะ อ่า เรามาดูแนวนอนค่ะ C A P cap หมวก หมวกแก๊ปนะคะ C A P cap หมวก ต่อไปนะคะ แนวตั้งนะคะ A double P L E apple A double P L E apple เรามาดูคำศัพท์สุดท้ายแล้วค่ะ เอาละค่ะ แนวตั้งนะคะ Q U double E N Queen พระราชินี Q U double E N Queen พระราชินี ต่อไปมาดูแนวนอนนะคะ B E D bed เตียงนอน อีกครั้งนะคะ B E D bed เตียงนอน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ อย่าลืมว่าแบบฝึกหัดในหน้า แปดสิบสี่ ให้เขียนตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอ้นนะคะ ได้อธิบายแบบฝึกหัดให้เด็กๆดูในคลิปแล้วนะคะ ในหน้า แปดสิบสาม และ แปดสิบสี่ ค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้องตามที่คุณครูอ้นได้อธิบายไปนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งไปที่คุณครูประจำชั้นนะคะ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะคะ และให้คะแนนเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอ้นนะคะ มีเรื่องราวดีๆในวิชาภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ